สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันพุธที่ 25 มิถุนายนนะคะสำหรับคืนนี้นักลงทุนก็รอดูตัวเลข GDP ของสหรัฐที่จะประกาศคืนนี้นะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐก็มีเริ่มตั้งแต่ทุ่มครึ่งยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนนะคะ แล้วก็ GDP ไตรมาสที่ 1 นะคะ ซึ่งคาดว่าจะออกมาติดลบ 1.7% นะคะ ส่วน 2 ทุ่ม 45 ก็มีดัชนี PMI ภาคบริการ แล้วก็ 3 ทุ่มครึ่งนะคะ มียอดสต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์ สำหรับราคาทองคำเปิดตลาดในเอเชียที่บริเวณ 1,318 นะคะ เคลื่อนไหวระหว่างวันในกรอบระหว่าง 1,310 ถึง 1,319 นะคะ ราคาทองคำก็ย่อตัวลงมาหลังจากที่ขึ้นไปไฮเมื่อวานนี้นะคะ ที่บริเวณ 1,325 นะคะ แล้วก็ยืนไม่ได้ก็มีการย่อตัวลงมา ค่าเงิน US ดอลลาร์ก็ยังทรงตัวอยู่นะคะ เงินบาทเคลื่อนไหวที่บริเวณ 32.46 บาทต่อดอลลาร์นะคะ ราคาน้ำมันดิบใน SMEX ปรับตัวขึ้นมาที่ระดับ 106.46 นะคะ ก็สถานการณ์ในอิรักก็ยังเป็นตัวที่ทำให้ราคาน้ำมันดิบปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ก็ต้องรอดูยอดสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์ของสหรัฐที่ประกาศนะคะ ว่าจะออกมาเท่าไหร่นะคะ ซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ติดลบ 1.2 ล้านบาร์เรล ซึ่งถ้าออกมาติดลบจริงเนี่ย ราคาน้ำมันก็มีแนวโน้มที่จะปรับเพิ่มขึ้นได้นะคะ ถ้าเราดูภาพแนวโน้มของราคาทองคำนะคะ ขึ้นไปไฮแล้วยืนไม่ได้นะคะ ก็อ่อนตัวลงมา แต่ถ้าดูจาก indicator ต่างๆนะคะ MACD ก็ยังเป็นบวกอยู่นะคะ RSI ก็ชะลอตัวลงมาบ้างนะคะ แต่ก็ยังอยู่ใกล้ๆบริเวณ Overbought อยู่ เพราะฉะนั้นราคาในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะ sideway หรือว่าอ่อนตัวลงมาได้เล็กน้อยนะคะ แนวรับก็มีที่บริเวณ 1,300 แนวรับมีที่บริเวณ 1,310 แล้วก็ 1,306 นะคะ แนวต้านมีที่บริเวณ 1,300 แนวต้านมีที่ 1,325 แล้วก็ 1,330 นะคะ เราก็ให้ trading long เมื่อราคาอ่อนตัว สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงนี้ก็จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ